สวัสดีจ้าโดนแล้วโนวดาพรร่อการมือนี่มหามูลปาหนึ่งแลจ้าอ้ากำนาอมอางุญเดี๋ยว แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว้อมเด้อกยเตียวเห็นยังยายกินตละกินตำละกินกันแค่สองคนพ่อมาด้วยเ้ยเหลือเฟือแล้วอีกตัวนึงนเออเออ นี่เบอร์อีกตัวหนึ่งนี่หย่านตัวอิ่มหย่านตัวอิ่มจะมีลอนหุนโอ้ยบวกเราเจอไอ้มูทั้งไอ้ยูทูบโดนแล้วเนาะโอ้ยไดนหลายจนตัดเงินแล้วเหรียญไข่หายแล้วเหรียญเขียวไข่ไข่หายชั่วโมงไหมยังไอ้คนตามก็หายเมื่อไหร่ ไ้เ่อย่างน้ยกิน้ำจิม้มน้ำจิ้มเมียงอืมจังสี่แหละทำทำเพนก็ดูก่อนว่าเจ้าของบ้านเขาใส่แบบไหนเขาใส่ยมตามหมือเขาใส่น้ำหนามหือทำก๋วยเตี๋ยวให้สามีกัน เก,ก,กินจั่อวเดียวไปงันเดี๋ยวกินเมียงไปกนฉันก็อยากกินเมีย่ยงฉันก็อยากกินเมี่ยงเหมือนกันนะแต่ก็จะกินมันทั้งหมดนั่นแหละ ก็เอาแต่งแหมก็ก็เห็นลงคลิปตลอดเห็นแต่งหรือเปล่าร้องเพลงก็ไม่เห็นตแรกก็แต่งร้องไปร้องมาไม่รู้ทำไมเป็นสภาพนะตอนแรกก็สวยๆปากก็แดงๆหลังมาสีหายแต่แรกก็สวยหรอกร้องไปร้องมาไม่รู้ทำไมต้องหน้าแดงอย่างเดียวตอนหลังเห็นอ่ะ ไอเราก็ไอ้ที่มันบอกไอ้หนูทาสีไนดิ้ก็ตาตาหลังๆทีหนูกินตะกะนะพี่เมาถ่ายเอาหนูกินตะกะหนูมาัรน้ปคอ่าีดมันิมอร่อยอร่อยนี่มน้าิงก็บต่หู่ได้เพราะน้ำกิมอร่อยหนูก้ดูน่ค่ำตาสวด En ik zeg มัน zo ใช่มันไม่ใช่ je ไม่ใช่มัน je? ใช่มัน leer ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ je ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่าถ้าถ้ายังเปิดไว้เปิดไว้ใช่ไหมมันมันร้อนมันเดือดแล้วไงมันอร่อยปะรู้สึกค่ะเราได้กินโดนแหละเราได้ร่วมตัวโดนเลยว้ากินอย่างไรก๋วยเตี๋ยวเหนือข้อแห่งบะระ คือพวกกินน้ำะ้เนี่ไหมข้อเห็นก็คือพวกกินน้ำดีะตลังคนน่ะนะอันนะนอันนั้อันนั้อย่า่เนี่ยไข่เยอะหอยกินตะก้างอบ ไป้ลดหุ้าอนอะหางหมาหางหางแนวมากันหน่ะหน่มายำไมันก็ได้กินอาหารมันมากินกระดูกแล้วก็จะนั่งแข่นกระดูกมันท้องอืดเด้ไนร้ไหม มนันสภาบอลูดิเกียงเลยนี่แก้วสุดท้ายอยู่นี่ ล้มหมดแล้วดูสภาพหมดแล้วยังไดเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาไว้คลิปนี้แค่นี้เนาะมุดๆเจอกันคลิปไปีเ่ลหลายปีเนหลายปีเลยบ่หลายปีหลายเดือนด้วยหลายเดือนเมเอาเอาไว้พอกันนักสปาเนาะเรง วบนนี้มาวยเมาด้วยค่ะแค่พันกันเนี่น้อยแลวัสอดีนไปนอมค่ะ